ทีนี้กลับไปนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวเรามีศิลปินคนต่อไปด้วยใช่ไหมพี่ตั๊ก
ครับผมก็ น้องๆอาจจะจำได้นะ
เมื่อปีที่แล้วพี่เขาก็มา
ใช่แล้ว
ปีนี้ก็ยังมา <laughs> ใช่ปีนี้พี่เขาก็มา
<laughs> ครับเขาตั้งใจมาหาน้องๆโดยเฉพาะเลยนะเขาบอก
พูดกันให้จบ บอกเตรียมเพลงมา 3 คันรถ
มีใครจำพี่คนนี้ได้บ้างครับ ชื่อพี่อะไร ฮะ
พี่ตุ๊กตุ๊กไหน
เขามาตอนไหน
ใจเย็นๆพี่เข้ามาแน่
ครับ อ่ะ
พี่เขาก็เตรียมเพลงมามอบให้กับพวกเราเหมือนกันนะไม่แพ้กับพี่วงบานไทยในร่มผ้า
ใช่แล้ว
นะครับยังไงก็ถ้ามีโอกาสพี่ๆก็จะกลับมาเยี่ยมน้องๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เอาไหนใครเหนื่อยหรือยัง ใครยังไม่เหนื่อยลูก
โอ้
โอ้แรงดี
พี่โอเหนื่อยหรือยัง
เหนื่อย
เหนื่อยยังสิแหม
ปีนี้อายุเยอะแล้วนะครับ
<laughs> แต่ก็ยังสู้อยู่นะ
สู้อยู่ต้องมาหาน้องๆด้วยนะครับต้องมาหาน้องๆด้วย
ครับผม ครับ
พร้อมหรือยังครับ
อ๋อเดี๋ยว
ศิลปินหายครับ
ศิลปินหายใคร
<laughs>
เรียกศิลปินให้หน่อยฮะ
ตบมือให้พี่แสบด้วย ศิลปินไงขึ้นข้างหลังไม่ได้ต้องเดินมาจากทางโน้น
ไม่ใช่หรอกไปข้างหลังเดี๋ยวหลง
<laughs> ออกไปเข้าส้วมมาก็ตะกี้
อ๋อครับผมอย่าไปแตะน้องมาก
โน้นบันไดอยู่โน้น
ด้านใคร
<laughs> ตบมือพี่แสบเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนอยู่นี่
มาแล้วก่อน
ทักทายน้องๆ
พอละ โอเคครับเชิญ
สวัสดีครับ ไม่ครับผมบวยครับผมบวยครับ สวัสดีครับ ถ้าพี่ร้องเพลงอะไรออกไปนี่ไม่รู้เรื่องพี่ขอร้องว่าทุกคนต้องเต้นนะครับจะเต้นไหมถ้าพี่ร้องเพลงนี้จะเต้นหรือเปล่า
เดี๋ยวครับถ้าพี่ร้องเพลงช้าล่ะ
ช้าก็ต้องเต้นเต้นแบบสโลว์เต้นแบบสโลว์ไปเรื่อยๆครับโอเคนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่อะไรครับพี่โอครับ
โอ้โห บังคับกันจัง ครับ เป็นไงนะครับพี่แสบบรรยากาศในค่ำคืนนี้
เหมือนเดิมครับอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมนะครับยินดีต้อนรับ
ครับผม
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่
ครับผม
วันนี้อิ่มบุญกันทุกคนนะครับ
ฮะ
ยังไงวันนี้นะครับผมก็ขอให้ผลบุญที่พวกเราทำด้วยกันในวันนี้ส่งแด่น้องๆนะครับให้ประสบสุขประสบโชคตลอดไปนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่พี่จะร้องเพลงให้ฟังอยากฟังเพลงหรือยัง
ครับ อยากฟังเพลงอะไรดีกว่าอยากฟังเพลงอะไรดีกว่า
เดี๋ย
น้องเขาขอมาพี่น้องเขาขอมาขอเพลงเราดวงเดือน
วเตรียมตัวก่อน ลาวดวงเดือน
ฮะ
เขาไม่ได้ขอลาดวงเดือน เขมรไซโยก
โอ้ แม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เตรียมตัวก่อน
อะไรนะครับ พี่แสบไม่ได้รูดซิป อ๋อรูดอยู่
ไม่ใช่
รูดอยู่ใครบอกไม่ได้รูดซิป
ลืมรูดลง
อ๋อลืมรูดลงมุกป่าจุ๋มนี่หว่า
ได้แล้ว <laughs>
<laughs> ป่าจุ๋มอยู่ไหนหลบก่อน
ครับเดี๋ยว
โอเคโอเคเดี๋ยวจะได้พบกับพี่แสบฟังกี้มังกี้กัน
ให้พี่แสบเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะ ครับ
นะครับ
อะไรนะ
อะไรนะ ขอโดเรมอน
ลูกเทวดาเขาบอก
ลูกเทวดา
ครับ
แถวบ้านเพิ่งดังเหรอครับ โอเคนะครับเงียบก่อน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 ถ้าไม่เงียบไม่ร้อง นะครับเดี๋ยว พี่แสบวันนี้ก็มีเพลงเพราะๆมาฝากน้องๆกันเช่นเคยนะครับวันนี้กิจกรรมเรามีเยอะเดี๋ยวหมดพี่แสบหมดอายุไขพี่แสบแล้วตรงนี้
ใช่แล้วครับ
<laughs> รอเล่นรอเล่น เดี๋ยวหมดช่วงพี่แสบแล้วยังมีมายากลรออยู่
ถูกต้อง
นะครับแต่ก่อนที่ถึงมายากล ดูพี่แสบ
นอกเหนือจากพี่แสบและมายากลของรางวัลก็ยังอยู่
ของรางวัลก็ยังมี นะครับของรางวัลก็ยังอยู่ฉะนั้นนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะจ๊ะหนูจ๋ากิจกรรมเรายังอีกเยอะเลยวันนี้นะครับรับรองว่า
ครับ ฮะ ครับ
สนุกกันแน่นอนนะครับพี่แสบพร้อมยังพี่แสบ
พี่แสบพร้อม
เอาเนาะ ขอไมค์พี่แสบด้วยครับขอไมค์ขอไมค์พี่แสบเลยนะ เพราะว่า ไมค์พวกเราจะมีองค์ <laughs> ถ้าไม่ใช่พวกเราพูดจะไม่ดังนะครับ นะฮะเดี๋ยวตรงนี้พี่แสบเตรียมตัวนิด นึง
Test test test
โอเคโอเค
เอาไหนใครสัญญาใช่ไหมถ้า พี่แสบร้องเพลงแล้วจะช่วยพี่แสบร้อง
test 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 test
ยกมือ
จะรู้หรือเปล่า
ยกมือ
เป็นไงล่ะ
โอเค
ฟัง
ท่าทางจะพร้อมแล้วเนาะ
พี่แสบคงร้องพร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้วใช่ไหมพี่แสบ
พร้อมยังครับพร้อมยัง
ใช่แล้ว
ขอเสียงมือกับพี่แสบฟังกี้มังกี้
น้ำมือครับ มังกี้มังกี้
ไปบนดวงดาวก้าวลงบนดวงจันทร์แต่เราคงพบกัน ด้วยยานของเวลาโอ้เธอ รักเธอเสมอมาจากมา ผูกพัน แม้พันปีแสงแห่งนาซา โน่นไงดวงตะวันระบบงานสุริยา ดึงดูดดวงดารา ไม่หลุดไม่ลอยไป เช่นฉัน รักเธอเสมอดังดวงใจ อยู่ไหน โยกหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จัดให้เลย ขอเสียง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  ขอเสียงขอเสียงขอเสียง แต่ก่อนการละครั้งนั้นยังมีปูดำ ดูดูไปมันทำท่าทางประหลาด ตาโปนมีแปดขาหน้าตาสบายใจ แต่เดินเซมาเซไปไม่ตรงตลอด ดูมันดำดำมีกล้ามโตเดินโชว์หน้าดู ตัวมันมีรูขุดเอาไว้เองกายประจำปูดำเองยังไงก็เป็นปูดำเอง ปูดำเองไม่ทำอะไรใครเองเองเองปูดำเองยังไงก็เป็นปูดำเอง ปูดำเองไม่ทำอะไรใครเองเองเอง อยู่ต่อมาวันนั้นถึงวันของปูดำ มันคง รู้จะไม่รู้หรือไงว่าเธอนั้นมีอิทธิพลกับฉันสักเท่าไหร่ รู้จะไม่รู้หรือไงเธอจะทำอะไรแค่ไหนไม่มีใครห้ามได้ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับ ผมคนหนึ่งที่โดนเธอสักครั้งขยี้ขยำเสียจนหัวใจแทบวอดวาย หน้าตาเธอก็ดูไม่โหดร้ายแต่เธอน่ะทำให้ผมแทบตายเพราะชอบช้ำเพราะใจร้าย ถ้าใครไม่เต้นนี่ถือว่าเป็นคนใจร้ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะลงเวทีแล้วนะครับ ต้องเต้นนะครับ ขอเสียงคนใจดีดังๆหน่อยตบคนใจร้าย เจอแล้วรีบวิ่งหนีซะอย่ามองเขาก่อนที่เขาจะเข้ามา เจอแล้วให้ระวังจะมีปัญหาอย่าไปมองหน้าเขา
โอเคนะครับโอเค
ครับผม
ทีนี้กลับที่ลูกกลับที่เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีสักแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงเวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการแสดงมายากล ฉะนั้นนะครับตอนที่แสดงมายากลอย่าเข้ามาใกล้หน้าเวทีเด็ดขาดนะลูกนี่คือเอฟเฟกต์ที่ใช้ในการแสดงมายากลนะครับ ต้องเลยเส้นนี้อันเนี้ยถุงขนมเส้นนี้หลังถุงขนมเส้นนี้หลังคนสีชมพูเนี่ยเลยไปลูกนั่งถอยไป ไม่งั้นเอฟเฟกต์ระเบิดตรงนี้ระเบิดระเบิดระเบิด
ต้อง
ถอยไปอีกนะครับถอยไปเลยเนี่ยหลั
ถอยไปอีกครับถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกเร็ว
งเสื้อสีชมพูเนี่ยนะครับ ถอยเลยนะครับเพราะว่าจะได้เห็นมายากล
ใช่
จะได้เห็นการแสดงมายากลเพราะว่า
ได้เห็นภาพทั้งหมดเลยเนาะ
ถ้าอีกลูกอีก ไปเนี่ยแถวสองแถวหน้าถอยเลยครับถอยเลยถอยเลยอ่ะ
น้องๆถอยอีกครับถ้าน้องไม่ถอยมายากลก็ไม่ขึ้นนะฮะ
พี่โอ๊ตดูน้องหน่อยถอยเลยเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้เวทีจะมองไม่เห็นนะครับ
ครับ ครับ
อะไรครับ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อพัดลมมีพัดลมเป่า
อ๋อ
นี่คือขน
เอาใครถาม
บอกเฉยๆ
นะครับ
อุปกรณ์การแสดง
ครับน้องๆครับอย่าลืมนะครับห้ามเคลื่อนที่ออกจากที่นั่งของตัวเองนะ
ฮะ
ครับเพราะว่า
และคนนี้คือคนแก่
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ ฟิล์มรัฐภูมิ
วายโอเค
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกับมายากลแชมป์ประเทศไทย พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือครับ
ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านชมการแสดง การเปลี่ยนหน้ากาก ศิลปะจากประเทศจีน
เอาไปที่ทักใจครับคนโลก แต่